อกมาแล้
เอาละเว้ยกระจุยกระเจิงกระเจิงกระเจิงในเมื่อตอนนี้เสียงบอกว่ามันไปทางไหนหลบไปหลบมาหลบมาหลบไปหลบไปหลบมาหลบมาหลบไปกระจุยกระจายต่างคนต่างพายในน้ำร่องน้ำแดงเทพวัชรวิทย์ร่องน้ำแดงพายกับร่องน้ำเงินจันทวงศ์เอาไว้พี่น้องเราพี่น้องเราพี่น้องเราไล่พี่พี่น้องเราไล่พี่แต่ว่าพี่ไทยแลนด์ไผ่แลนด์แตงดีแต่จะหนีพ้นไม่พ้นถ้าคู่นี้จะพายอย่างนี้คู่ไม่พากแล้วเว้ย
ว ต่างคนต่างพายต่างคนต่างซัดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างยัดเยียดความปลาไทยในมาเทพวัชรวิทย์เอาละไว้ในขณะนี้ตกที่ลำบากดูที่ว่าจันทวงศ์จากสปป.ลาวเริ่มเติมขึ้นมาดูที่ว่าตูตีผู้ใหญ่เทพดูต่อไป
เทพวัชรีวิทย์ตกที่นั่งลำบากใจขนาดนี้เคาะไล่เบียดขึ้นมาพี่น้องสปป.ลาวสอจันทวงศ์นั้นอันตรายแล้วเว้ยอันตรายว่าแต่ว่าในนามเทพวัชรวิทย์ไล่มีแล้วเว้
ว่าแล้วดูสิว่าระหว่างจันทวงศ์กับวัชรวิทย์ระหว่างนำโชควัชรวิทย์หรือว่าเรื่องนี้จันทวงศ์จะแซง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 ไม่ไหว
ย
โอ้
แล้ว
ย ไม่ไหวแล้ว
The winner is เทพวชิรวิทย์ ปอนำโชค from.